ดูโฮมเหมือนบ้านหลังที่สองอะค่ะทำงานมาหลายที่ค่ะ หัวหน้าที่นี่ดีที่สุดแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อเนมค่ะ ชตินันท์ หงส์บุตรศิริ อยู่แผนก IM ค่ะ Inventory Management ก็เป็นคนเติมของให้พี่ๆที่สาขาค่ะ ทำงานที่นี่มาประมาณ 3 ปีครึ่งได้แล้วค่ะ ดูโฮมเหมือนบ้านหลังที่สองอะค่ะ อยู่ออฟฟิศพอๆกับอยู่ที่บ้านเลย แล้วก็มีพี่เพื่อนๆที่น่ารักคอยแนะนำให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องงานเวลามีปัญหาค่ะ ความท้าทายก็คือการแก้ปัญหาที่เราเจอในทุกๆวันนะคะ พอเราต้องคิดว่าเวลาเราเจอปัญหาอันนี้เราต้องแก้ไขยังไง แล้วก็เราต้องคอยหาแนวทางในการป้องกันปัญหานี้เพื่อไม่ให้เกิดอีกครั้ง ก็มีหัวหน้าที่คอยแนะนำค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆคอยให้กำลังใจ ทำงานมาหลายที่ค่ะ หัวหน้าที่นี่ดีที่สุดแล้ว <laughs> ก่อนอื่นก็ อยากขอบคุณค่ะที่ดูแลพวกเราเหมือนคนในครอบครัวเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ให้ประสบการณ์ค่ะ แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเพื่อไปเผชิญโลกภายนอกค่ะ ก็เป็นบริการที่ดีเลิศค่ะ แล้วก็คุณภาพสินค้าที่ดี ราคาถูก แล้วก็ครบที่ดูโฮมค่ะ Ready to change ค่ะ พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลง สินค้าเราพร้อม การบริการของพนักงานเราพร้อม เมื่อมีการเกิดปัญหา เราก็พร้อมต่อการแก้ไขปัญหาเพื่อให้ลูกค้าเจอสิ่งที่ดีกว่าเดิมค่ะ ดูโฮมครบถูกดีตลอดไปค่ะ